สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะมาพบกับ yasothara อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ yasothara อยู่ที่ราชภัฏ University นะคะ สุรินทร์แคมปัสนะคะอ่าวันนี้นะคะเรามาอบรมนะคะในเรื่องของการวิจัยล้ำยุคนะคะที่ได้นำอ่า เอ ไอ มาช่วยในการประมวลผล ไม่ว่าแต่จะเป็นการออกแบบภาพนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นการออกแบบคำพูดคำสั่งหรือไม่ว่าแต่จะเป็นการช่วยการเขียนหรือการประมวลคำตลอดจนถึงการแปลงหรืออ่ากระบวนการอ่าสืบค้นข้อมูลต่างๆที่มีความจำเป็นสำคัญนะคะต่อการเขียนงาน ซึ่งการเขียนงานตรงนี้นะคะไม่ได้เกี่ยวเฉพาะการเขียนงานทางวิชาการเท่านั้นแต่ยังไปประกอบสร้างของการเขียนหนังสือนะคะเขียนตำรานะคะเขียนเอกสารประกอบการสอนที่จะต้องมีสื่อนะคะอ่ามีภาพประกอบมีวิดีโอต่างๆเหล่านี้ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยสามารถมาช่วยในการทำงานให้กับเราได้นะคะอาทิเช่นการนำภาพมาประยุกต์ใช้ในสื่ออ่าอ่าการเรียนการสอนของเราเนี่ยนะคะเราสามารถแปลงภาพเนี่ยให้เกิดอ่าเป็นลูกเล่นนะคะมีหน้าตาที่สวยงามนะคะแล้วก็สามารถที่จะอ่าตัดต่อหรือสามารถที่จะนำมุมสวยๆที่สามารถสื่อความหมายได้อย่างชัดเจนนะคะแทนที่ว่าเราจะไปถ่ายแบบอ่าลักษณะแบบเชิงขาดศิลปะหรือความสวยงามของภาพเนาะเราก็สามารถที่จะให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยประมวลในการสร้างภาพขึ้นมาแล้วก็สามารถนำภาพนี้เนี่ยไปประกอบใช้ในเอกสารหนังสือหรือประกอบการเรียนการสอนของเราได้นั่นเองนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่มีการอบรมนะคะอ่าคณาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยและก็บุคคลทั่วไปที่มีความสนใจในเรื่องของการนำเทคโนโลยีเนี่ย เอ ไอ เนี่ยนะคะหรืออ่าระบบเหล่านี้ปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้เนี่ยมาประกอบใช้กับการเขียนงานนะคะกับการรังสรรค์นะคะหรือกับการทำงานของเราในยุคทศวรรษนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ที่อ่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราได้เห็นว่า เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมีความสำคัญมีความจำเป็นและก็ช่วยงานกับเราเนี่ยในการขีดการเขียนหรือในการอ่าทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยได้อย่างมากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะจึงจึงถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญแล้วก็เป็นกิจกรรมที่จำเป็นมากกราบขอบคุณมหาวิทยาลัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วก็อ่ามีการต้อนรับนะคะไม่ว่าแต่ในเรื่องของการพักเบรกน้ำชากาแฟน้ำร้อนน้ำชาอาหารตอนเที่ยงตลอดจนถึงนะคะในช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการพักเบรกแล้วก็มีอ่าของขบเคี้ยวแล้วก็มีอาหารว่างหรือพักเบรกเนี่ยอย่างแบบดีเยี่ยมแล้วก็เป็นการจัดรูปแบบระบบได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆนะคะขออ่าชื่นชมมาณโอกาสนี้ค่ะณมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ